สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ได้ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายกำหนดมาตรการควบคุม SMS ที่ส่งมาจากต่างประเทศเพื่อป้องกันประชาชนตกเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ผลจากการที่กสทช.ได้เริ่มบังคับใช้ แปด มาตรการสำคัญ ตามพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีไปเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมา ประกอบกับหลายประเทศให้ความสำคัญกับปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์ พบว่าสถิติการโทรหลอกลวงประชาชนมีแนวโน้มลดลงอย่างมีนัยยะ แต่กลับมี SMS หลอกลวงมาจากต่างประเทศเพิ่มมากขึ้น ตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาซึ่งได้มีการระงับไม่ส่งต่อ SMS ต้องสงสัยมากกว่า หนึ่ง ล้านข้อความต่อวัน ปัญหาดังกล่าว กสทช.จึงมีการประชุมคณะอนุกรรมการบูรณาการบังคับใช้กฎหมายความผิดทางเทคโนโลยี โทรคมนาคม ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย เพื่อกำหนดให้ผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่ดำเนินการในการป้องกันอาชญากรรมออนไลน์ พลตำรวจเอกณัฐธร เพราะสุนทร กรรมการกสทช.เปิดเผยว่าจากการระงับไม่ส่งต่อ SMS ต้องสงสัยตามที่กล่าวมาในเบื้องต้น กสทช.มีแนวทางให้ผู้บริการต้องจัดแบ่งกลุ่มผู้ส่ง SMS โดยแยกระหว่างผู้ส่ง SMS จากต่างประเทศ และผู้ส่ง SMS ในประเทศ ต้องมีระบบตรวจสอบคัดกรองเนื้อหาที่มีความเสี่ยง ไม่ให้ส่งไปยังผู้ใช้บริการ หรือติดสัญลักษณ์ไว้หน้าข้อความ เพื่อให้ผู้ใช้บริการรับรู้ว่าเป็น SMS ที่ส่งมาจากต่างประเทศ ควรต้องระวังเช่น เครื่องหมายอัศเจรีย์ และต้องประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบทันที เพื่อให้รู้เท่าทันกับภัยออนไลน์ที่ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยในปัจจุบัน
ท่านใดที่จะส่ง SMS ในลักษณะของ เอ ทู พี นั่นคือ Application to Person นะครับ เอ ทู พี เนี่ยจะมีปัญหาที่สุดนะครับ เรามีมาตรการในการลงทะเบียนผู้ส่งก่อนระบบ Sender Name จากนั้นเนี่ยได้มีการนำลิงก์เนี่ยไปให้สกมชตรวจสอบ แล้วขึ้นเป็น white list ไว้นะครับ หน่วยงานไหนที่ส่งเป็นประจำเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาจะ flow ไปเลยนะครับ อันนี้คือเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ แต่ส่วนลิงก์ที่มาจากต่างประเทศเนี่ยเราจะมุ่งเน้นในการคัดกรองตรงนี้ โอเปอเรเตอร์บางค่ายบางเครือข่ายได้พัฒนาระบบ SMS Firewall เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มีการคัดกรอง SMS ตรงนี้ แล้วก็ไม่ส่งต่อไปยังให้ผู้ใช้บริการเนี่ยมากกว่า หนึ่ง ล้านข้อความต่อวัน
ด้านพลตำรวจตรีกิตตัด บำรุงรัตนยศ ผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สี่ เปิดเผยว่า สำหรับ SMS ที่ถูกระงับการส่งต่อนั้น กสทช.จะส่งต่อข้อมูลไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อให้ดำเนินการตรวจสอบได้ทันที
กรรมาธิการตำรวจนะครับได้เชิญสทเข้าไปให้ข้อมูลกรณีตรวจพบว่า มีการใช้แพลตฟอร์มต่างๆนะฮะขายสินค้าผิดกฎหมาย ยาเสพติด อาวุธปืน โดรนนะครับ ซึ่งช่องทางที่นำเข้าไปยังแพลตฟอร์มต่างๆ ส่วนหนึ่งก็มาจาก SMS ที่แปะลิงก์นะครับ ด้วยเหตุผลดังกล่าวนะทางตำรวจก็เลยมาประสานกับกสทช.เพื่อที่จะซักซ้อมแนวทางในการขับเคลื่อน คัดกรอง SMS เหล่านี้ให้ตกไปนะครับ
สำหรับการขึ้นทะเบียนซิมบ็อกจะเริ่มดำเนินการในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเฉพาะซิมบ็อกที่ขึ้นทะเบียนเท่านั้นที่จะสามารถใช้งานได้ ส่วนที่เหลือจะไม่สามารถเชื่อมต่อเข้าสู่โครงข่ายโทรคมนาคมของผู้ประกอบการได้ อันจะส่งผลให้ซิมบ็อกที่อยู่ในความครอบครองของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่สามารถใช้งานได้โดยปริยาย ดังนั้นจะเห็นได้ว่าภาครัฐพยายามเร่งดำเนินการปราบปรามกระบวนการข้ามชาติต่างๆ ทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์อย่างเอาจริงเอาจัง รวมถึงเร่งสื่อสารกับประชาชนให้รู้เท่าทันการหลอกลวงที่มาในรูปแบบต่างๆ เพราะการรู้เท่าทันภัยออนไลน์และการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกช่วงวัย นันนภาแสนตุ้ม รายงาน